สวัสดีค่ะ โค้ชอูเอาท่ากระชับแขนขาและก้นมาฝากค่ะ ท่าแรกนะคะเราจะทำ side lunge ค่ะ พร้อมกับยกขวดน้ำหรือดัมเบลไปด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆก้าวขาไปด้านข้าง พร้อมกับย่อเข่า และยกขวดน้ำหรือดัมเบลขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะกลับมายืนและก้าวขาไปอีกข้างหนึ่งนะคะ พร้อมกับยกขวดน้ำสลับไปมาซ้ายขวาช้าๆค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ ท่าที่2นะคะ เราจะทำสควอตพร้อมกับยกดัมเบลหรือขวดน้ำขึ้นเหนือศีรษะค่ะ ให้เพื่อนๆยืนปลายเท้าห่างกันประมาณช่วงไหล่ ย่อตัวลงทำสควอตและยืนขึ้นพร้อมกับยกขวดน้ำขึ้นเหนือศีรษะ ค่อยๆทำนะคะ ขณะที่เรายกขวดน้ำให้เกร็งหน้าท้องไปด้วยค่ะ ท่าที่ 3 เราจะทำ reverse lunge นะคะ พร้อมกับยกขวดน้ำค่ะ ให้เพื่อนๆยืนปลายเท้าห่างกันประมาณไหล่ ก้าวขาไปข้างหลัง พร้อมกับย่อตัวลงและยกขวดน้ำขึ้น จากนั้นกลับมายืน และสลับไปทำกับขาอีกข้างหนึ่งค่ะ ค่อยๆทำช้าๆนะคะ และก็อย่าลืมเกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะขณะทำท่าที่ 4 เราจะทำซูโม่สควอตพร้อมกับถือขวดน้ำหรือดัมเบลไปด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆยืนกางขาออกนะคะ ปลายเท้าชี้ไปทางด้านข้าง ถือขวดน้ำอยู่ระหว่างขาทั้งสองข้าง จากนั้นย่อเข่าลง ให้ขาทั้งสองข้างเป็นแนวขนานกับพื้น และยืนขึ้น ทำซ้ำๆช้าๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน